เมืองไทยมีป่าไม้มากมายหลายประเภท ในอดีตเคยมีความอุดมสมบูรณ์ อย่างเช่นเมื่อปีพ.ศ. 2493 เรามีพื้นที่ป่าไม้ถึง 60% ของพื้นที่ประเทศ แต่ว่าถูกบุกรุกทั้งโดยตรงและโดยอ้อมมาจนถึงปัจจุบัน ปัญหาป่าไม้เมืองไทยเป็นอย่างไร ติดตามในสารานุกรมสิ่งแวดล้อมตอนป่าไม้ น้ำ ดิน ป่า ทรัพยากรธรรมชาติที่ดำรงอย่างสอดคล้องกลมกลืน เอื้อสรรพชีวิตให้พึ่งพาอยู่อาศัย ป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากที่สุดในโลก คือป่าเขตร้อน หรือป่าที่อยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตร โลกอันกว้างใหญ่ของเราจึงมีป่าเขตร้อนอยู่เพียง7% เท่านั้น พื้นที่อันน้อยนิดกลับเป็นแหล่งรวมของสิ่งมีชีวิตมากกว่าครึ่งหนึ่งของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เป็นคลังอาหารและห้องยาขนาดใหญ่ที่ธรรมชาติมอบให้ รวมทั้งเป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ป่าและสิ่งมีชีวิตอีกจำนวนมหาศาล
ตั้งแต่เรียกว่าระดับน้ำทะเลจนกระทั่งที่สูงที่สุดเนี่ยประมาณ 2,565 เมตรที่ยอดดอยอินทนนท์นะฮะมันจะค่อยๆลาดต่ำลงไปก็จะมีภูมิประเทศที่เรียกว่าหลากหลายนะครับและยังมีส่วนประกอบที่สำคัญก็อย่างเช่นว่าดินก็ต่างกันไปนะครับความสูงต่างกันไปที่ที่สูงมากอากาศน้อยเย็นมากอย่างเช่นบริเวณยอดดอยทั้งหลายเนี่ยก็จะมีพืชอยู่ชนิดหนึ่งพืชที่อยู่ล่างๆลงไปก็จะเป็นต่างไปอีกชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับความสูงก็แบ่งไปอันหนึ่งอันที่สองก็พวกดินครับอย่างดินทางอีสานเนี่ยไม่อุ้มน้ำนะครับแล้วก็เป็นดินร่วนเป็นดินทรายดินเค็มเนี่ยพืชก็จะอยู่ได้ชนิดหนึ่งดินหินปูนเนี่ยที่ดอยเชียงดาวก็ชนิดหนึ่งดินทั่วๆไปพืชขึ้นได้ดีก็เป็นอีกชนิดหนึ่งแล้วก็ปริมาณน้ำหรือว่าปริมาณน้ำฝนนะครับอย่างเช่นปากใต้เนี่ยฝนตกชุกตลอดปีปริมาณน้ำฝนมันน้อยกว่า 2,000 3,000 ระนองอาจจะถึง 4,000 มิลลิเมตรต่อปีนะครับกับที่ทาง แถวภาคตะวันตกนะครับซึ่งฝนตกประมาณ 1,800 ถึง 2,000 เนี่ยทำให้พืชเนี่ยต่างชนิดกันถ้ามันชุ่มชื้นมากตามคาคบก็จะมีกล้วยไม้มีเฟิร์นมีมอสเกาะใช่ไหมฮะถ้าแล้งๆหน่อยก็หาอะไรต่ออะไรนี่เกาะยากหน่อยโล่งนะครับไม้พื้นล่างก็น้อยของเราเนี่ยจริงๆถ้าจะแบ่งกันของตามตำราต่างประเทศไม่ได้ถึงอย่างน้อย14ชนิดด้วยกัน
ป่าแบ่งออกเป็นสองประเภท คือป่าไม่ผลัดใบ และป่าผลัดใบ ป่าไม่ผลัดใบ เขียวชอุ่มตลอดปี เพราะมีฝนตกชุกสม่ำเสมอ เรือนยอดไม้ชิดติดกันจนแทบไม่มีแสงแดดส่องลงมาถึงพื้น ส่วนป่าผลัดใบในประเทศไทยก็มีหลากหลายชนิด ให้ทั้งประโยชน์และความสวยงาม เมื่อเข้าฤดูแล้ง ต้นไม้ในป่าจะทิ้งใบ และค่อยๆฟื้นตัวอีกครั้งเมื่อเข้าสู่ฤดูฝน ป่าเบญจพรรณหมายถึงป่าที่มีไม้เด่น 5 ชนิด คือมะค่า แดง ประดู่ ชิงชัน และสัก มีอีกชื่อหนึ่งว่า ป่าผสมผลัดใบ นี่คือป่าเต็งรัง เป็นป่าโปร่ง ไม้เต็งกับไม้รังมีลักษณะเหมือนกันมาก แต่มีจุดสังเกตคือโคนใบของต้นเต็งจะเต็ม ส่วนโคนใบของต้นรังจะเว้าเข้า พื้นที่ของประเทศไทยทั้งหมด 320.7 ล้านไร่ ในปี 2493 เป็นพื้นที่ป่าร้อยละ 60 ปี 2504 พื้นที่ป่าเหลือร้อยละ 53 และนับแต่ปี 2516 เป็นต้นมา พื้นที่ป่าไม้ของไทยก็ลดน้อยลงอย่างรวดเร็ว ปี 2538 ประเทศไทยมีพื้นที่ป่าเหลืออยู่ 25.6% ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยสูญเสียป่าไม้ไปในอัตราเฉลี่ยปีละ 2.5 ล้านไร่ พื้นที่ป่าของไทยลดลงอย่างรวดเร็ว แม้จะมีการประกาศพระราชกำหนดยกเลิกสัมปทานป่าไม้ทั่วประเทศไทย เมื่อปี 2531 ก็ตาม มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยสภาพป่าโดยรวมของเมืองไทยเราเป็นยังไงคะในสายตาของอาจารย์
ถ้าจะพูดโดยรวมเนี่ยมันอาจจะบอกว่าการรุกรานเนี่ยน้อยลง น้อยลงเพราะว่าป่าที่เหลืออยู่วันนี้มันอยู่บนภูเขาไอ้ป่าที่ราบๆเนี่ยมันแทบว่าจะหมดไปทั้งสิ้นเลยนะคะจะว่าผืนแผ่นดินที่มีป่าธรรมชาติคลุมอยู่วันนี้ที่เหลืออยู่จริงๆเนี่ยนะคะก็เหลืออยู่ที่ป่าตะวันออก เขาอ่างฤาไนตรงนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นป่าที่ราบผืนสุดท้ายที่มันเหลืออยู่วันนี้เพราะว่ามันเหลืออยู่บนภูเขาส่วนที่อยู่ข้างบนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะคะก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัย ยังมีโครงการ จะทำเขื่อนทำอ่างเก็บน้ำยังมีโครงการจะตัดถนนผ่าน ยังมีโครงการจะขุดแร่ค่ะยังมีอีกหลายโครงการที่จะมาใช้ผืนป่า
นับตั้งแต่เริ่มประกาศแผนพัฒนาประเทศไทยในยุคแรกส่งเสริมการปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจเช่นข้าวมันสำปะหลังปอข้าวโพดอ้อยแทนการเกษตรพึ่งตนเองแบบดั้งเดิมเน้นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวทีละมากๆโดยไม่ส่งเสริมการใช้ที่ดินอย่างเต็มประสิทธิภาพ หลังจากปลูกพืชไร่ไม่นานก็หมดสภาพความอุดมสมบูรณ์และถูกทิ้งร้างแล้วก็ต้องไปบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มเพื่อทำการเกษตร พื้นที่ป่าถูกบุกรุกทำลายทั้งโดยชาวบ้านและนายทุนทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาทำให้เกิดข้อพิพาทเรื่องที่ดินทำกินและที่ดินป่าไม้เกิดการร้องเรียนต่อต้านในเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดิน ปัญหาการบุกรุกป่าในระยะหลังเกิดขึ้นเพราะการจัดสร้างสาธารณูปโภคของรัฐเช่นเขื่อนอ่างเก็บน้ำเส้นทางคมนาคม ในฤดูร้อนเกิดไฟไหม้ป่าขึ้นเป็นประจำป่าบางชนิดมักมีไฟไหม้ป่าเป็นวงจรของธรรมชาติเช่นป่าเต็งรังที่ต้นไม้มีลักษณะธรรมชาติที่ป้องกันตนเองได้ แต่ไฟไหม้ป่าส่วนใหญ่ในปัจจุบันมีลักษณะที่ทำให้ป่าถูกทำลายอย่างรุนแรง ในอดีตที่ผ่านมาไฟป่าได้ทำลายป่าเฉลี่ยปีละ1 ล้านไร่กล้าไม้เล็กๆในป่าถูกทำลายปีละหมื่นล้านต้น นอกจากนั้นการทำเหมืองแร่การระเบิดหินและการระบาดของโรคและแมลงบางชนิดก็ทำให้ป่าไม้ถูกทำลายเช่นกัน
ป่าที่เหลืออยู่เนี่ยถ้าถามนะคะมันเป็นป่าที่ควรที่จะเก็บไว้ทั้งสิ้นเลยไม่ใช่เก็บไว้เพื่อนักอนุรักษ์นะคะเก็บไว้เพื่อเป็นต้นน้ำลำธารเพื่อรักษาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆเก็บไว้เพื่อเป็นฐานทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยค่ะ
การป้องกันไม่ให้ป่าไม้ถูกบุกรุกทำลาย ประการแรก คือป่าไม้ในเขตพื้นที่อนุรักษ์ อันมีอยู่น้อยนิด ยังคงเสี่ยงอันตรายจากผู้แสวงหาประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ จะต้องรักษาให้ยั่งยืนที่สุด ปลูกและฟื้นฟูป่าอย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันการบุกรุกป่า ป้องกันไฟป่า ร่วมมือกันทั้งหน่วยงานของรัฐ เครือข่ายองค์กรชาวบ้าน และเอกชน ในขณะเดียวกัน ควรปลูกฝัง สร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้แก่ประชากร การอนุรักษ์ป่าไม้ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้น เพราะป่าไม้เป็นสมบัติของชาติของประชาชนทุกคน ทั้งปัจจุบันและอนาคต